BOSSY BOSSY.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีต้อนรับสู่ช่อง BOSSSY นะทุกคนวันนี้เราอยู่กับรายการครัวบอสนะทุกคน คลิปนี้คือคิดเมื่อกี้คิดแล้วคิดอีกว่าจะอัดหรือไม่อัด ก็คือเราจะทำหมูรวนเค็มจากหมูสามชั้นนะทุกคนเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าทุกคน
มาชม มาชิม มาลิ้มมาลอง
แบบครัวบอสอาหารสไตล์แบบบอสในรายการครัวบอสบอส นี่นะคะก็คือคุณแม่ได้หั่นไว้แล้วคือเป็นกระเทียม แล้วก็หมูสามชั้นจ้า เราจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะทุกคน เพราะว่าน้ำมันของหมูจะออกมาเองนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็นี่คือหมูสามชั้นนะคะแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีหนึ่งนี่นะคะแม็กกี้นะคะซอสตัวนี้คือดีมาก แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็น พริกไทยเราจะไม่ใส่เพราะว่า เรา แพ้ ไม่ได้เชิงแพ้เราพอกินแล้วมันจะแบบ ท้องไม่ค่อยดีอันนั้นแล้วก็รสดีนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นตัวของน้ำตาลนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นของเป็นซอสหอยนางรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือพูดคร่าวๆกันก่อนนะทุกคนไปดูกันก่อนเลยทุกคน จะไม่ใส่น้ำมันนะคะเราก็จะใส่หมูไปเลย เพราะว่าเราจะเอามันจากหมูนี่แหละค่ะมาเจียวนะคะทุกคน โอเค นี่ค่ะเราก็รวนๆเลย จนกว่ามันจะออกอะเธอ คนไป เราก็สามารถเติมน้ำได้นะทุกคนเผื่อแบบ อยากได้น้ำ เห็นไหมมันเริ่มสุกแล้ว แต่ว่าเราจะผัดให้น้ำมันออกเรามาดูอีกทีกันนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม น้ำมันมันออกมาแล้ว ซูซาปลาต้องโกะมากค่ะนี่ค่ะน้ำมันมันออกมาแล้วเห็นไหมเธอเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น้ำมันนี่นะคะเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ ว้าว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 เดี๋ยวไปเราจะยังไม่เสร็จนะคะเราจะคนอันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะงวดกว่านี้หรือน้ำมันออกมากกว่านี้นะคะ ดูสิสีอะเธอ น่ากินนี่นะคะน้ำมันออกมาแล้วนะคะทุกคนว้า นี่นะคะทุกคนต่อไปเราก็จะปรุงเลยก็คือ ใส่เป็นรสดีนะคะนี่รสดีกับน้ำตาลนะคะเอ้ยกับผงนัวนะคะนี่ ประมาณหนึ่งมากแล้วก็น้ำตาลค่ะ ประมาณหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ ส่วนผสมของซอสทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้นะคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลย มันเป็นน้ำนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็คนค่ะ น่ากินไหมน่ากินไหมเธอหอมมาก เธอมันได้มากฟิลเนี้ย นี่ค่ะโอ้โห คุณดูน้ำมัน ฉ่ำ อันนี้คือหมู อันนี้คือหมูแบบ ถ้าที่เราเคยทำอ่ะเราจะต้องว่าหมูรวนเค็มก็คือเราจะไม่เทน้ำมันออกเราก็จะรวนอย่างนี้เลยแล้วคือเหมือนปรุงไปในตัวนี้เลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารวนเค็มเราทำถูกหรือเปล่าก็แล้วแต่ ใครทำก็เลยนะทุกคนเพราะว่ามันแบบการทำอาหารมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเราก็จะใส่กระเทียมตัวสุดท้ายเลยนี่ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ผัด เห็นไหมคะ เพื่อความหอมตอนสุดท้ายเพราะว่ามันมีน้ำมันของหมู เธอดูสิ คือสีคือแบบ โอ้โห น่ากิน น่ากินมากแกตอนนี้หอมแล้ว หอมมากๆเลย โอเคเดี๋ยวตักใจใส่จานเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆ แต่ว่า คือดูคนนะ ดูดิ การเข้าครัวคือเป็นการแบบออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน เหงื่อไหลไคลย้อนมากๆเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เมนูนี้กับเมนู หมูคั่วเกลือ ไม่ใช่ หมูคั่วเค็ม ไม่รู้แหละ มันชื่อเมนูอะไรก็แล้วตาม ก็คือเป็นเหมือนแบบหมูทอด ก็คือเหมือนหมูสามชั้นทอดปกติแหละ แต่เราแค่ว่าแบบเราเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยคือเราผัดจนน้ำมันมันออกอ่ะ แล้วก็ให้แบบว่า มันจนเหมือนแบบ เกรียมๆแล้วก็เราปรุงในนั้นเลย เราไม่ใช่แบบว่าเทน้ำมันออกแล้วมาปรุงที่หลังผัดใหม่ไม่ใช่แล้วคือ รวนไปเลยค่ะนี่ค่ะรวนเค็มค่ะก็คือน่ากินบังเวอร์แกทุกคนดู นี่ค่ะฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายฝากกด subscribe ด้วยนะ นี่นะคะก็มากินข้าวแล้วจ้า นี่ผัดกะเพราแล้วก็อันนี้เลยนะแม่ แกงอ่อมหมูนะจ๊ะนี่จ้า ข้าวจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวจ้า กินข้าวจ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องบอสด้วยนะ